ไปตรวจแนวรบประชาธิปัตย์ดีกว่าล่อกันเลือดสาด
โหนี่อาการหนักเหมือนกันนะประชาธิปัตย์
โอเค
ช่วงหน้ามาดูกัน
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เมื่อวาน 6 สิงหาคม พรรคประชาธิปัตย์เรียกประชุมใหญ่วิสามัญอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2นะเป็นครั้งที่ 2เป็นการเรียกประชุมวิสามัญครั้งที่2เพื่อโหวตกรรมการบริหารชุดใหม่เพื่อโหวตหัวหน้าพรรคคนใหม่
ใช่ค่ะครั้งที่ 2/66
คงจำกันได้นะครับ ประชุมใหญ่วิสามัญครั้งแรกล่มไม่เป็นท่าเลย
ใช่ค่ะแล้วเมื่อวานล่ะ
ซัดกันหนักมาก ลากถึงบ่าย ปรากฏว่า เกิดการกระทำบางประการทำให้ มันไม่ครบองค์ประชุมนำไปสู่การโหวตอะไรไม่ได้เลยล่ม
นั่นคือครั้งแรก
จึงมีการนัดประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่2ก็คือเมื่อวาน
6 สิงหาคม 9:30 น.
ทุกคนก็คาดว่ามันน่าจะต้องจบ
ค่ะ
ไม่จบไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะมันร่มมาแล้วครั้งหนึ่งไงไม่ควรซ้ำรอยไง
ตารางทางการเมืองตารางทางการเมืองมันก็บังคับอยู่ ตารางทางการเมืองมันบังคับเดินหมากอยู่มันต้องจบไง
ค่ะ
ปรากฏว่าล่มอีก เขากำหนด เปิดประชุมตอน 9:30 น.ปรากฏว่า
ปรากฏว่ารอไปจนถึง 10:30 น. 10:36 สมาชิกมายังไม่ครบ250มาแค่223คน
องค์ประชุมจะต้องไม่ต่ำกว่า 250
ใช่แต่มาแค่223คือรอเลทรอไปแล้วอีกชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงเศษๆอะ
ก็ยังได้แค่ 223
ก็ไม่ครบไงจนต้องแจ้งที่ประชุมไง
ชัดเจนแล้วล่ะมันได้แค่นี้มันล่ม
ค่ะ
ไม่ครบองค์
ประชุมไม่ได้
ในบัดดลเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรค
ขวัญออกหูมากเขาบอกขวัญออกหูเลย
ออกมา ตั้งโต๊ะแถลงด้วยอาการที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่ค่ะ
ด้วยอาการที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ชกตรงๆอ่ะ
ไปดูทีละคลิปทีละวรรคทีละตอนเริ่มจากคลิปที่1เชิญฮะ
เชิญค่ะ
ซึ่งการ ไม่ครบองค์ประชุม ไม่สามารถที่ดำเนินการประชุมได้ทั้งสองครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยครั้งแรก ในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็มาครั้งนี้ ไม่ใช่เกิดโดยธรรมชาติ แต่เกิดโดยพฤติกรรม ของกลุ่มคนบางกลุ่มในพรรคประชาธิปัตย์เอง ซึ่งผมต้องขอโทษไปยังสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ มีการ ให้องค์ประชุมออกจากห้องประชุม มีการให้องค์ประชุมไม่ลงชื่อในการประชุม มีการให้องค์ประชุมไปเที่ยวประเทศลาว เพื่อไม่ต้องมาประชุม
โอ้โห
แฉหมด
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเพื่อไม่ให้อารมณ์มันขาดตอนไปฟังคลิปที่2ครับ
เชิญค่ะ
ซึ่งผมถือว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ ที่เป็นสถาบันทางการเมือง นะครับ ผมอยากจะฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยปลุกจิตสำนึกของคนในพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ผมรู้ว่าเชื่อว่าเขารู้ว่าเขาทำพฤติกรรมอะไรกันอยู่ ขอให้มีจิตสำนึกรักพรรคประชาธิปัตย์สักนิดเถอะครับ ผมเชื่อว่าถ้าจิตสำนึกกลับคืนมา ประชาธิปัตย์จะเดินไปข้างหน้าได้ ประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีระเบียบมีข้อบังคับ เราไม่สามารถทำอะไรโดยลำพัง ทำอะไรโดยที่เรามีความคิดส่วนตัวได้ ประชาธิปัตย์มีกฎข้อบังคับ แต่วันนี้เนี่ยทุกคนมาฉีก ข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์เสียเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เสื่อมถอย
อ่ะโอเค
ชัดไหมชัดไหม
การประชุมล่มทั้งสองครั้งมีคนกระทำเลวทรามมาก ไปฟังอีกหนึ่งคลิป
เชิญค่ะ
วันนี้เนี่ยผมจึงขอแถลงประณามพฤติกรรมที่เกิดขึ้น แล้วก็เรียกร้องไปยังทุกกลุ่มว่าถ้าท่านมีจิตสำนึกเพียงพอเนี่ยท่านต้องมาช่วยทำให้ประชาธิปัตย์เดินไปข้างหน้าได้ ไม่ใช่ท่านมาเล่นเกมการเมืองเพื่อ หวังตอบสนองความต้องการของใครบางคน
โอเค
ใครบางคน
คำแรกขอประนามคำที่สองเลวทรามมาก โอเค ตอนท้ายของการประชุมนะ คุณเฉลิมชัย ก็ รวมกลุ่มก้อนสสในสังกัด
ใช่ค่ะ
ทั้งสิ้น 21 สส
ถูกต้อง
ถ่ายรูปหมู่โชว์ให้สังคมได้เห็นชัดๆว่าสสกลุ่มของเสี่ยต่อเฉลิมชัยมีกี่คนประกอบด้วยใคร
ใช่
ไม่ต้องบังหน้าบังตาไม่ต้องคาดหน้าคาดตานี่ก็คือสสในกลุ่มของผม 21 จาก 25 สสประชาธิปัตย์วันนี้
มีแนวคิดตรงกับเสี่ยต่อนั่นแหละพูดตรงๆสสกลุ่มนี้
จะต่อสายไปที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตย
อดีตสสตรังนะคะพรรคประชาธิปัตย์คนเก่าคนแก่ของพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน
เมื่อวาน อยู่ในที่ประชุมด้วย
ค่ะโอ้โหเจอภาพแบบนี้เป็นไง
เมื่อวานอยู่ในที่ประชุมด้วย สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะฮะ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งบุคลากรเก่าแก่ของพรรคประชาธิปัตย์เจอภาพประชาธิปัตย์แบบนี้ เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวสักครู่
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะอดีตสสตรังค่ะ พรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวสักครู่นะคะต่อสายจะได้สอบถามกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้หลายคนก็บอกประชาธิปัตย์พรรคแตกแล้ว บางคน
ที่จริงก็แตกมานานแล้วล่ะ
ใช่
เพียงแต่เหตุการณ์เมื่อวานมันเป็นการตอกย้ำอ่ะไปกันที่
ค่ะ มาแล้วนะคะคุณสาธิตวงศ์หนองเตยค่ะอดีตสสตรังประชาธิปัตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับ ขอ ข้อเท็จจริงก่อน คุณเฉลิมชัยเมื่อวานระเบิดเถิดเทิงคุณเฉลิมชัยบอกว่าการประชุมล่มเพราะมีคนกระทำมีคนทำให้มันล่ม จริงหรือไม่ที่มีคนทำให้มันล่ม
ตั้งใจให้ล่ม
คือองค์ประชุมพรรคเนี่ยมี377นะครับแล้วก็ตามกฎหมายต้องได้250เมื่อวานก็ได้ประมาณ220กว่าคนเลยนะครับ
223อ่ะโอเค
ซึ่ง
ค่ะ
ใช่ฮะผมอยู่ในที่ประชุมด้วยครับแต่ว่า
ครับ
ผมก็ไม่ทราบว่า
อืม
จำนวนที่ขาดหายไปเนี่ย ไปไหนนะครับเพิ่งเห็นจากข่าวเมื่อเช้าว่า
อืม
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 มีตัวแทนสาขาพรรคภาคอีสาน20กว่าคน
ค่ะ
อืม
ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับว่า
อืมอืม
เขาเนี่ยมีความคิดเห็นในทางที่ว่าจะใช้วิธีการที่เขาเรียกว่าอารยะขัดขืน
อืม
ก็คือเป็นการแสดงออกว่าเขาจะไม่เข้าประชุม
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะแสดงออกว่า มีข้อเรียกร้องสองข้อที่พูดถึงก็คือเรื่องของแก้ไขข้อบังคับพรรคเรื่อง 70-30 นะครับ
ค่ะ
ครับ
กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องทบทวนการเข้าร่วมรัฐบาล
ทุกๆโอเค
ซึ่ง ผมก็มองอย่างนี้นะครับว่า คือผมมองว่าทุกฝ่ายเนี่ย รักพรรคนะครับแต่วิธีการรักเนี่ยมันอาจจะต่างกัน แล้วก็วิธีการปฏิบัตินี่ก็อาจจะต่างกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเห็นว่าวิธีการแบบนี้เป็นการยุติหรือยับยั้งแนวคิดซึ่งเขาไม่เห็นด้วย
อืม
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ประชุมไปเสียให้จบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดความเห็นที่อย่างที่เกิดขึ้นได้
ครับ โอเคโอเคฟังคุณสาธิตพูดอย่างนี้
อืม
และโยงกับความเคลื่อนไหวของตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ประจำภาคอีสาน มันก็มองได้ว่ามันได้เกิดการกระทำเพื่อให้การประชุมมันล่มพูดกันตรงๆจะเรียกมันว่าอารยะขัดขืนหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็มีคนกระทำให้มันล่มว่ากันงั้นเถอะนี่คือข้อเท็จจริงเป็นเบื้องต้นก่อนเป็นพื้นฐานก่อนนะครับถูกไหมฮะ
ผมเข้าใจว่ามีคนซึ่งตั้งใจไม่มาร่วมประชุมอย่างน้อยๆเนี่ยกลุ่มทางอีสานที่แถลงข่าวออกมาเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะครับ
โอเค
ซึ่งในฐานะสมาชิกพรรคตัวเล็กๆคนหนึ่งนะผมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคไม่ได้เป็นสสแล้วเนี่ย
พูด
จริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็ไม่สบายใจเหมือนกัน และไปอ่านไลน์ของสมาชิกพรรคทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในหลายจังหวัดเนี่ยนะเขาก็ไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะพูดตรงๆ
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันครั้งที่3แล้วนะครับที่ประชุมกันไม่เสร็จแล้วก็
ครับ ครับ
ยิ่งพอข่าวออกมาในทำนองว่า มีการตำหนิตีติงกันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สมาชิกพรรคเกิดมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ทำให้จบ
ค่ะ
คือเขาไม่รู้หรอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันคืออะไร
ครับ ครับ
แต่ว่าข่าวที่ออกมามันก็มีแต่เชิงลบอะเนาะมันไม่ค่อยเป็นเชิงบวกกับพรรคนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเองนี่ออกรายการคุณนายนี่เสี่ยงมาก เพราะว่าถ้าพูดข้างใดข้างหนึ่งออกไปเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนไม่สบายใจแต่ก็อยากพูดในฐานะสมาชิกพรรคคนหนึ่งว่า
โอเค โอเค โอเค
ทำยังไงดีให้เรื่องนี้มันจบลง
โอเคโอเคเมื่อวานคุณเฉลิมชัยใช้คำว่า เลวทรามมาก มันเป็นสัญญาณเลือดมันเป็น อีกหนึ่งวาทกรรมที่ตอกย้ำว่าประชาธิปัตย์แตกละเอียดแล้ว ถ้าผมจะใช้คำดังนั้นจะใกล้เคียงไหมครับ
คือผมเข้าใจว่าอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกจากการที่จัดประชุมมาแล้วเป็นครั้งที่3แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้การประชุมมันดำเนินการเลือกหัวหน้าพรรคแล้วเสร็จได้เนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วทุกครั้งมันใช้เงิน
ครับ
ต้องใช้เงินนะครับ
ค่ะ
ครับ
เท่าที่ทราบในครั้งหนึ่งก็ประมาณ2 ล้านกว่าบาท
ครับ
3 ครั้งนี่ก็ปาเข้าไป 6-7 ล้านแล้วเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีความรู้สึกที่ปะทุออกมาในเชิงอารมณ์ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
สะท้อนว่ามันแตกละเอียดไหมเนี่ยผมว่าในมุมมองของบางคนในพรรคเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่แตกแยกกันจริงนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าสมาชิกพรรคที่อยู่ในบัญชี
ครับ
รายชื่อสมาชิกแสนกว่าคนเนี่ย
ครับ
เขาคิดยังไงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าดูจากคะแนนเลือกสสของพรรคเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ย900,000 กว่าเนี่ยมันเยอะกว่าจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ในสมาชิกอีก
โอเค
เราต้องแคร์คนจำนวนนี้ด้วยครับ
ครับครับทีนี้คำว่าแคร์สมาชิกทั้งประเทศที่บอกว่ามีเป็นแสนคนไอ้คำว่าแคร์รูปธรรมเนี่ยมันจะสะท้อนผ่านอะไรได้บ้างสะท้อนผ่านการประชุมใหญ่ตัวแทนของพวกเขาทั่วประเทศหรือสะท้อนผ่านอะไรจึงจะเรียกว่าแคร์
คือผมคิดว่ามาถึงจุดที่ทุกฝ่ายได้ปะทุความรู้สึกในใจออกมาผ่านสื่อ อย่างน้อยเนี่ยท่านอดีตเลขาเฉลิมชัยท่านก็พูดชัดในความรู้สึกท่านนะอีก
ค่ะ
ฮะ
ฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมีคุณสาธิตปิตุก็ออกมาพูดถึงแนวคิดตัวเองก็ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
พอประชุม3 ครั้งไม่จบเนี่ยผมคิดว่าจุดที่ทำให้สมาชิกพรรคทั่วประเทศมีความรู้สึกว่าแคร์เขา ก็คือว่า
ครับ
ก่อนประชุมครั้งหน้านี่หาทางทำให้จบได้ไหม ขนาดรัฐบาลใหญ่เนี่ย ที่ยังเลือกนายกกันไม่จบเนี่ยเขายังมีรัฐบาลข้ามขั้วกันได้
ค่ะ
ครับ
แล้วทำไมในพรรคสองฝ่ายซึ่ง เห็นไม่ตรงกันในหลายเรื่องเช่นจะเรื่องร่วมรัฐบาลไม่ร่วมรัฐบาล
ครับ ครับ ครับ
หรือเรื่องตัวหัวหน้าพรรค ฝ่ายหนึ่งเชียร์คุณอภิสิทธิ์อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเห็นว่า อยากจะได้คนอื่นไปเนี่ย
ครับ
คุยกันได้ไหม
อืม
ผมก็จะว่ามีการคุยกันอยู่บ้างแต่มันไม่จบนะครับ
อืมคุยไม่จบไง
เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้เนี่ย ผมว่าถ้าแคร์สมาชิกพรรคทั่วประเทศเนี่ย หาทางทำให้จบหาทางคุยกันเถอะเพราะว่าไหนๆก็ยกเว้นข้อบังคับ
ครับครับ
ไม่ต้องจบเรื่องเลือกหัวหน้าภายใน
โอเค
60-70 วันหลังจากหัวหน้าพรรคลาออกแล้วเนี่ยก็มีเวลาอยู่ขณะที่รัฐบาลใหญ่เนี่ยก็ยังตกลงกันไม่แล้วจบยังเลือกนายกกันไม่ได้เนี่ย เรื่องในพรรคเนี่ยก็ต้องหาทางคุยกัน
โอเค
นั่นทั้งสองฝ่ายนี่ผมคิดว่า
โอเค
มีคนซึ่งกังวลเรื่องนี้อยู่นะแล้วก็คุยกับผม เมื่อวานตอนเช้าก็มีคนโทรมาคุย
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
ในทำนองเฮ้ยพี่เราทำยังไงกันดีนี่ให้จบผมก็ต้องคุยกันดี ถ้าฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งอยากยึด
อืม อืม
อีกฝ่ายหนึ่งก็มีความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งยื้อ
อืม
ค่ะ
ถ้ายึดกันอยู่แบบนี้เนี่ยมันจบยาก
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้มัน
ครับ
พูดง่ายๆคือ
ครับ
ภาษาการเมืองโบราณแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะ
ครับ
เอาจุดร่วมมาคุยกันก่อนคือพรรคเนี่ยมันก็แย่ตั้งแต่หลังเลือกตั้งมาได้20คนเนี่ย
ครับ
มันก็ ไม่ดีอยู่แล้วนะฮะ
โอเค
ยิ่งเกิดสภาพแบบนี้มันก็ยิ่งหนักไปกว่าเดิมนะครับคนก็เป็นห่วงกันฮะ
ครับ ครับครับ ครับครับแล้วคุณสาธิตฝั่งของคุณเฉลิมชัยนะ แกบอกอย่างนี้ แกบอกว่า พยายามที่จะกดดันพยายามที่จะนวดพยายามที่จะขอให้มีการแก้ข้อบังคับเรื่อง 70-30 ก็มีอยู่ธงเดียวเพื่อที่จะให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะชนะการเลือกตั้งในที่ประชุมใหญ่และได้ return ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคฝั่งคุณเฉลิมชัยก็ถามกลับมาว่า ไอ้อย่างนี้มันจะแฟร์ที่ไหน จะเลือกตั้งกันอยู่แล้วมาวิ่งขอแก้ข้อบังคับขอแก้กติกาการเลือกตั้งเพื่อให้คนคนหนึ่งเพื่อให้คนคนหนึ่งได้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเขาบอกว่ามันแฟร์ตรงไหนมันถูกต้องตรงไหนจะตอบแทนฝั่งคุณสาธิตปิตุเตชะอย่างไรดีครับ
คือผมคิดว่ามีสิทธิ์คิดได้นะครับแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นก็มีสิทธิ์คิดได้อย่างนั้นจริงๆ
ฮะ ครับ
นะครับ แต่ว่าเอาละทีนี้มันไม่ได้เรื่องแล้วตอนนี้มันไม่ได้เรื่องแล้วมันผ่านไป3
ครับ
ครั้งไม่จบ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะคุยกันนะจะใครคุยกับใครก็แล้วแต่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาบนโต๊ะ
อืม อืม อืมอืม
ดีกว่าคนหนึ่งพูดผ่านสื่อวันหนึ่งอีกคนหนึ่งก็พูดอีกวันหนึ่งไม่จบครับ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วพอยิ่งไม่จบเนี่ยไอ้ที่แย่ไปหนักก็คือพรรค
อืมอืม
คือความรู้สึกของคนในพรรคที่เป็นสมาชิกคนที่เขาเชียร์พรรคนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเอาขึ้นมาวางบนโต๊ะ
ครับ
ว่าเรื่องแก้70-30เนี่ย
อืม
คิดกันยังไงนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้า 70-30 ผมได้เปรียบเพราะผมมีสสในมือ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งบอกผมเสียเปรียบเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งรวมกันแล้วแค่
ค่ะ อืม
30%
ค่ะ
คือถ้าคิดความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย มันคุยกันตกลงกันไม่ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดแบขึ้นมาพูดกันบนโต๊ะถ้าเกิด
ค่ะ
70-30 ตัว หัวหน้าพรรคนี่คิดกันยังไงตัวกรรมการบริหารพรรคคิดกันยังไงที่ผมใช้คำว่ารัฐบาลใหญ่ยังคิดข้ามขั้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าในพรรคนี่มันพรรคเดียวกันทั้งนั้น
ครับ
ค่ะ
หาอะไรที่มันคิดตรงกันมาคุยกันดีกว่า
ค่ะ คุณ
และพอทำเรื่องนี้ให้จบเนี่ย เรื่องใหญ่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องรัฐบาลไม่เรื่องรัฐบาลแต่มันเรื่องจะฟื้นพรรคยังไง ให้ไปรอดในการเลือกตั้งครั้งหน้าผมดูการเมืองใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่แน่นอน
ค่ะ อืม
ตอนนี้ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วก็
ครับ
เรื่องที่โดนร้องไปดงใบแดงใบเหลืองมีอีกเป็นร้อยเรื่องเลย
ค่ะ
ไม่รู้มันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนจะเลือกตั้งซ่อมระยองเนี่ยก็ไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับต้องทำเรื่องนี้ให้จบเพราะมันจะรีบ
ค่ะ
ฟื้นความเชื่อมั่นของคนกลับมาโดยเร็วครับ
ค่ะ คุณสาธิตคะดูแล้วจุดร่วมมันก็ตรงกันยากนะน่าจะปรับจูนกันได้ยากอ่ะมันจะต้องทำยังไงอ่ะเพราะดูแล้วถ้าจุดร่วมมันไม่ตรงจะคุยยังไงก็ไม่ได้หรือเปล่าคะ
คือถ้ายากแล้วสู้กันแล้วก็แตกเนี่ยมันก็ไม่พ้นเหตุการณ์10 มกราคม หลัง10 มกราคมนี้สสเหลือเท่าไหร่ตอนนั้นผมว่าทุกคนในพรรคก็เห็นประสบการณ์นี้ดี
ค่ะ ค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นผมถึงใช้คำว่าเมื่อวาน มันถึงจุดที่ทุกฝ่ายได้ใช้คำว่าปะทุอารมณ์ที่อยู่ในใจตัวเองออกมาแล้ว
ครับ
หลังจากนี้ ใจเย็นลงนิดหนึ่ง
โอเค
อืม
ครับ
หาคนมาคุยกัน
ค่ะ
ครับ
ผมว่าไปได้คุยได้ครับ
หาคนมาคุยกันจะเอาใครมาเป็นตัวกลางจะเอาใครมาคุย ขนาดหลวงพ่อชวนขนาดหลวงพ่อชวนเดี๋ยวนี้นะก็ไม่มีใครเขาฟังแล้ว
ผมว่า
ในพรรคขนาดนี้ไม่มีใครฟังใครแล้วนะ
เหลือใครคะ
หลวงพ่อชวนก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนสมัยก่อนแล้วมันจบแล้ว
แหมในวัดไม่ได้มีพระรูปเดียว
มีใครอีกคะที่พอจะได้
<laughs> ก็คืออย่างนี้ผมพูดความจริงนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างมีคนที่กังวลแล้วก็โทรศัพท์คุยกันอยู่
ฮะ
เพียงแต่ว่าพอคุยกันแล้วไปสื่อให้กับผู้ใหญ่ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันยังไม่เป็นที่ตกลงกัน
โอเค
ค่ะ
ไม่เป็นที่คุยกัน
โอเค
เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยควรจะทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยหันกลับมาฟังแล้วก็
คุยกันได้
มันมีภาษาที่มันอาจจะดูน้ำนกนิดนึงถอยคนละก้าวโน่นนี่นั่นก็แล้วแต่
โอเค
ค่ะ
ต้องคุยกันแล้วแหละต้องจบแล้วแหละไม่งั้น
โอเค
ความรู้สึกสมาชิกพรรคมันยิ่งแย่ลงทุกวัน
โอเคโอเค
อ่ะ
เอาละครับมันต้องคุยกันคำถามก็คือใครกับใครจะยอมคุยกันหรือไม่ใครเป็นตัวกลางมีตัวกลางหรือไม่
รอ
คนกลาง จะต้องมีบารมีมากจริงๆหลวงพ่อชวนก็ ถอยไปแล้วล่ะเหลือหลวงพ่ออีกกี่องค์มองไปมองมาทั้งพรรคประชาธิปัตย์ ผมไม่เห็นหลวงพ่อเหลือเลยสักองค์นะตอนนี้ แล้วจะทำยังไง
คือบางทีอาจจะถึงเวลาที่ เหล่าเณรทั้งหลายต้องคุยกันแล้วบ้างครับ
อ๋อเหล่าเณรทั้งหลายต้องมาคุยกันละ
เหรอฮะ วันนี้คิด
<laughs>
บรรทัดสุดท้ายจริงๆคุณสาธิตคิดว่ามันจะจบแบบ10 มกราไหมในที่สุดมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันจะต้องมีการแยกออกไปตั้งพรรคใหม่
แตกไหม
อย่าใช้คำนี้เลยถ้าไม่คุยกันจากวันนี้ไปโอกาสเกิดมี
ค่ะ
โอเค
แต่ถ้าคุยกันจากวันนี้ไปเนี่ย บ้านเราเหลือคนน้อยอยู่แล้ว
ครับ
รักษาความเป็นบ้านไว้รักษาความเชื่อมั่นของคนต่อบ้านเรา
โอเค
อยากให้ทุกคนคิดตรงนี้เป็นหลัก
โอเค
ถ้าทุกคนคิดตรงนี้เป็นหลักเนี่ยคุยกันได้
โอเคโอเคโอเคได้
รอติดตามต่อแล้วกันนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะอดีตสสตรังประชาธิปัตย์ค่ะ